เฮ้ยมาดิสายไฟอ่ะ ดูความโหดผมแล้วกัน
ถีบไปได้นะ
ค่อยๆนะ
โอ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยตัวเซ <coughs> เอาไอ้เหี้ยเบิร์นนี่ เอาไอ้เหี้ยอ่าไอ้เหี้ยนี่เข้าแก๊งไอ้เหี้ยนี่เข้าแก๊ง
เฮ้ยอย่าตก
ไอ้เหี้ยนี่เข้าแก๊งไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนี่เข้าแก๊งได้ดิ ได้ดิไอ้สัตว์ ไปรีเพื่อนหน่อยดิ
รอรอรอเหนียวก่อนไหม
รอดิรอดิไม่เพื่อนเราตายข้างในตรงกลางนะสองตัว อุ้ยโทษโทษโทษ โอ้ยอะไรกากไอ้สัตว์
พี่บ๊อบครบเลย
เพื่อนตายตรงกลางหนึ่งคนอ่ะแต่
หยิบไปหยิบเพื่อนตรงกลางเออเดี๋ยวพี่หยิบให้มา
ผมหยิบลงแล้วผมหยิบลงละมีคนผมไม่เห็น
กูหยิบแล้วกูหยิบแล้ว
ช่วยเบรกแล้วช่วยเบรก
มึงคิดว่ากูพูดเล่นเหรอครับพวกมึงอ่ะไอ้สัตว์
ผมเอาพี่เหนียวขึ้นมาแล้วพี่
แป๊บนึงนะค่อย
เฮ้ยมันมีตัวจะลีไอ้ที่นี่มาไงอ่ะ
มาแล้วพี่
ไม่เห็นรถแม่งเลยรถมันอยู่ไหนวะ
ๆเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งไปลึกนะ
เฮ้ยกลับมาเล่นโซนโซนตีนสะพานก่อนได้ปะ
ต้องหลังก่อนเออต้องหลัง
เออ ต่อต่อต่อ
นี่นี่คัน
เฮ้ยลึกไปเฮียเฮียเฮียกลับมาเฮียกลับมาเฮียกลับมา
เล่นได้เล่นได้เล่นได้
ไม่มันมีหลังเข้าอีกไอ้เด่นมึงเห็นปะ มีหลังเข้าอีกนะเว้ย
เฮ้ยบ๊อบหลังหลังหลัง
เอาหลังก่อนเอาหลังก่อน โอ้ยเฮียเล่นเล่นกันคนละโซนแล้วว่ะตอนเนี้ย
พี่กลับ
เฮียคมมาวันนี้
กลับมากลับมาพี่
มาไง
ลั่นลั่นลั่น
หรือว่าต้องเติมกาชาไปเยอะหรือเปล่า
เลยพี่
คม
โอ้ยอะไร
ฝั่งนี้ต้องเล่นฝั่งไหนเนี่ยพี่
เฮ้ยมันมันกลับมามาบ้านเราบ้านเราฝั่งร้านรถร้านรถร้านรถ
อุ้ยโดนเฮีย
เล่นก่อนบูเล่นก่อน
โดนเฮียว่ะ เตือนเตือน
เยอะมากเลย ไอ้เหี้ยเพื่อนตายฝั่งนู้นน่ะเยอะ
ไม่เราเล่นกันคนละโซนเนี่ยเพื่อน เฮ้ยไปเอาเพื่อนหน่อยดิ
ดึงมารีข้างล่างอยู่ เราตายเยอะเกินเลย ไอ้คอนเทนเนอร์ออก
เฮ้ยเหี้ย
ได้ไหม
ไอ้เหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์ กลัวอะไร ไอ้เหี้ยคนละแก๊ง กลัวอะไรสัตว์ โอ้ยเหี้ยสไลด์ไอ้สัตว์ สวยเลอร์ เอาไว้เด่นหน่อยเอาเด่นหน่อย <coughs> เดี๋ยวหยิบไปเด่นหน่อยได้ปะ หยิบไปเด่นหน่อยหยิบไปเด่นหน่อยนะ
ได้
มึงกลับเล่นที่เดียวกันดิ
เฮ้ยปล่อยมันเล่นปล่อยมันเล่นก่อนนะเล่นตรงตีนสะพานก่อน มันแยกกันมันแยกกัน
ต้องเคลียร์ตรงนั้นก่อน ดีเพื่อน
รีเพื่อนก่อนรีเพื่อนก่อน
ไปเล่นโซนเดียวนี่ไปเล่นโซนเดียวนี่
มันเล่น
หนีมันหนีนะ
เฮียให้ให้มันเคลียร์ก่อนได้ปะ
เรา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 เอาดีมให้หมดก่อน เชื่อกู
ฝั่งนี้ก่อนเอาฝั่งนี้ก่อน
โอ้ยเลยกาไอ้สัตว์
กูสนับกูสนับ
เพื่อนอยู่ไหนหมดอ่ะ
พี่เหนียว
เหนียวอยู่ไหนอ่ะ
พี่เหนียวอยู่ซ้าย
มันชุบอีกแล้วเนี่ยมันชุบอ่ะเคลียร์ได้ปะเคลียร์ตัวชุบนี้ได้ปะ
เนี่ยค่อยๆไปเนี่ยค่อยๆดันไป
เหลือห้าทีนะ เฮ้ยใครไปเล่นตรงนู้นน่ะลึกนะเว้ยใครอ่ะมึงถอยมาดิผมขาวอ่ะ
อยู่ไหนวะตกตกไปเหนียวอยู่ไหนวะ
โดนหมอชุบไอ้เหี้ยหมอเอาไปได้ไงอ่ะ
ของมาชุบทำไมวะ
ตายเฮ้ยเต็มหัวเลยนะไอ้สัตว์เออ อุ้ยไอ้เหี้ยออกท่าเหี้ยอะไรวะคีย์บอร์ดไวเกิน มามาดันไปเลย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 ดันมาดิเอาไดมันเฮก่อนนะไปชุบไปได้ก่อนกูชุบให้ชุบให้ ชุบแล้วเฮียชุบแล้ว เฮ้ยอย่าลงตามมันไปได้ปะมาเล่นข้างบนให้จบก่อน
ขึ้นไม่ได้ด้วย เนี่ย
ชิบหายไอสัตว์ลงผิดไอควยเอ้ย
เอาเพื่อนเอาเพื่อน
สอรี่เลยว่ะ
มามาเคลียร์ตรงนี้เคลียร์ตรงนี้ก่อน
ลงผิดว่ะ
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว เฮ้ยตรงตรงรถเฮีย
ไม่เป็นไรมึงเคลียร์เคลียร์เคลียร์ตรงเนี้ยเคลียร์
โดนโดนยก อือหือพูดเป็นทางขาค
แมันก็ได้นะเหลือน้อยแล้ว เดี๋ยวฝั่งข้างหลังมาอีกพี่ข้างหลังมาอีกข้างหลังมาอีกสอง
เออ เฮ้ยตรงนี้ตื่นอีกตื่นอีกหนึ่งนะเปลี่ยนมีดได้ปะเปลี่ยนมีดรอได้ปะ
ได้ได้
มาเชมาเชมาเช
ข้างหลังหมดนะข้างหลังหมด
เจ็บเจ็บเจ็บ
มาเชมาเช
โอ้ยอะไรสัตว์
มาเช
เด็ดออกพี่
มาเชมาเชมาเช
ยับไปเลยยับไปเลย
เอาไป
สไลด์ไม่ได้วะ หมดแล้วปะเก็บเก็บดิ
เก็บเลยเก็บเลย ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆเคลียร์
เชี่ยบ้าว่ะบ้าว่ะ บ้าไปว่ะ
รีกันได้แต่ปะ
แห้งไอ้เหี้ย
อะไรนะ
แห้งไอ้
เกือบแห้งเออเกือบแห้งเลย
สิบสามนาทีอ่ะอันสิบ
เฮ้ยมีตัวมานะ รถม่วงอ่ะรถม่วงอ่ะใครวะ มันจะรีป่ะน่ะ เฮ้ย เฮ้ย
เออมันขี่เข้ามาใกล้เกินไอ้เหี้ย
คอมน่าจะไม่ไหวอ่ะ
เอ้ยเหี้ยรถรถแม่งวาร์ปจัดเลย
เคส
เด่นเด่นเด่นมาดูนี่ดิเด่น ตรงสะพานตรงสะพาน มันไหนแล้ววะไอ้เหี้ยเนี่ย หายวะไปไหนวะ
ไปไหนละ
แม่งเข้าแก๊งละกูเห็นแวบๆเมื่อกี้นี้
ได้เดี๋ยว
เอาแม่งเดย์เหี้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเข้าแก๊งแล้วเนี่ย เด่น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 เพื่อน
นี่นี่ไอติมฟ้าไอติมฟ้า
เดี๋ยวรู้เรื่องไอ้น้อง
เต็มหลอดยังไง
เต็มแล้วเต็มหลอดแล้วเต็มหลอด
ไปไปร้านไปร้านสิบ
โอดว่ะเพื่อน
โอ้เคสก็มา
ชิบหายใหญ่ชนนะ
ได้หกสิบห้าเส้น
ลุงเอาผงสกินมาขายประมาณสี่หมื่น
สี่หมื่นโอ้โหไปที่ใหญ่แล้ว
เอาเขาขายกันห้าหมื่นเอง
ไหนพี่บ๊อบ
ไปร้านสิบร้านสิบ
นั่นไงนั่นไงนั่นไงนายนายหน้าหน้ารถเสียหน้ารถเสียมึงเห็นป่ะน่ะ หน้ารถสี่คันดำเมื่อกี้ตรงเกาะกลาง
ร้านสิบนะเพื่อนหนึ่งนาทีสี่สิบหนึ่งนาทีสี่สิบมามา
เล่นถือถือว่าลั่นมากเลยนะเว้ย เพราะ แม่งเปลี่ยนแล้วเหมือนเป็นอีกคนอ่ะ
พี่บ๊อบผมมองอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย
ตีพังเลยนะ
ตอนอะไรอ่ะ
เมื่อกี้น่าจะเอาไปประมาณหกสิบเอ็ดตัว
อุ้ย ใช่หรอพี่บ๊อบ
มาร้านสิบหน่อยร้านสิบหน่อย
เป๋เนี่ยดูดิที่พูดมา
ทันทันทันสามแยก
ไดมอนเฮดไดมอนเฮด
คุยคุยกับบอลหน่อยดิ
ใช่เหรอวะมันตายเยอะด้วยตรงนี้
ใช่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 พี่บ๊อบใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่กูดูแล้ว บอลรับเบิร์นเข้าแก๊งแล้วเหรอ
เออมันเข้ามาแล้วมันเลือกไม่ได้หรอก
ส่งไปตั้งนานเรื่องเงียบเหรอ
น้องกูมันเอาเข้าอ่ะแต่กูไม่อ้างหรอกน้องกูเอาเข้าแล้วก็คือรับสภาพอ่ะจะมาก็มาว่ะ
โอเค
ไม่ติดอยู่ได้เฮียแต่แค่พวกมึงอย่าอย่าอย่าไปคิดเยอะอย่าอย่าอย่าสภาพแบบเมื่อคืนพออ่ะกูขี้เกียจไปโอ๋
มึงไม่มึงเตรียมมึงเตรียมโอ้ให้เบิร์นดีกว่ากูเอาพังแน่นอนอ่ะมึงเตรียมตัวไว้ด้วย เพนเหลือแปด เอ อี ดี เหลือสิบสามว่ะ
ไอ้มาหน่อยดิ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
พวกเรา
เอดีเหลือสิบสาม
พวกเรายังไม่เต็มปะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เกาะเกาะเกาะ
เกาะกระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
กระเป๋าอะไรวะ
ขาดสองปะ
หนึ่งศูนย์สี่สอง
เป็นขาดหนึ่ง
ขาดหนึ่งขาดหนึ่ง
เฮ้ยห้าทุ่มคนออนพันหนึ่ง
ผมไปแหลมเลยนะพี่บ๊อบว่าพร้อมแล้วนะแปลว่ามันพร้อมเลยนะผมไปพูดเลยนะเอาไหม
ไม่ตอนนี้อยู่ที่ร้านนะนายเจนเย็นนะเดี๋ยวโดนนะ
วิสิบวิ มันกี่คนแล้วเนี่ย
ลองนับไปดี
เก้าคนเอง
มันเก้าแต่เราสิบโอเค
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เล่นชิวก่อน
มันมาเติมมันมาเติมแล้ว
มันลงเกินนะเกินนะมันเกินนะบอกมันด้วยนะ
เ
เฮ้ยมันเกิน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 
มันเรียกบอกมันก่อนก็ได้
เฮียเกินเกินคนหนึ่งครับเฮีย
เราสิบคนพอดี
บอกเขาไหมพี่เขาเหมือนจะสิบเอ็ดสิบสองคนเนี่ย
เขาจับ
บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้วเขาเขาจับกลุ่มห้า
สิบเอ็ดคนละเขาขึ้นไปแล้ว
มันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วหนึ่ง
ไปวิ่งไปหามันนะอย่าวิ่งไปนะ
สี่แยก
มีดีดะอีดีใหม่เนอะ
โอ้ย เนี่ยโดนหามว่ะตรงเนี้ย
ชุบยากไอ้เหี้ยรอยชุบเขาด้วยว่ะ
มันดันมาอะไรเทียเทียถอยมาเฮียเฮียเฮีย
เฮียเฮีย
พี่เล็ด
เฮียเฮีย
โอ้ชิโอ้เชิด
เห็นหน้ามาเล่นเลยเพื่อน
ข้างหลัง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 
อะไรอะไร
หลังหลังตัวนึง
โอ้โหไม้จมไอ้เหี้ยไม้จม สวย ชุบเลยชุบเลยชุบเลยเออ
พี่บ๊อบไปไงพี่ผมแก้พี่อ่ะ
เก่งมากครับน้องนะเก่งมากครับน้อง
รักผมไหมอย่างเงี้ย
รักครับรักครับน้องนาย
ขอบคุณครับพี่บ๊อบขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับน้องนาย
ยกมือไหว้โอซี
ครับผมน้องนาย
น้องไว้นะไว้สลอ
ปล่อยเบค
พี่วินายร้อย
เฮ้ยมาชุบตรงนี้เยอะมาชุบตรงนี้
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ใครขับมาชนอะไรเยอะแยะเลยวะไอ้เบคค่อยๆเล่นนะเดี๋ยวพี่ไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เหลือสไลด์นะ
พี่พี่
โอ้ยไอ้เหี้ยโปรไอ้สัตว์กูหัวแข็งรับอยู่นะเว้ย
ดูจำไว้พี่บ๊อบนี่ทิกชุบแบบใหม่
ไม่ได้เล่นเลยว่ะตอนนี้เฮ้ยไอ้เหี้ยไม้คอมแรงเลยไอ้เหี้ยไม้คอมแรงเว้ยเฮ้ยเบรกเบรก
เคาน์เตอร์
มันมันต้องตีเพื่อออก
เอาเพื่อนไม่ได้ว่ะ
อาวุธแรงเลยออกออกเลยออกเลย
พี่ผมลากบอกวันนี้ลาก
ออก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 อาวุธแรง
โหดไปไว้โหดไป
หมดแล้วหมดแล้ว
ผมโหด
โอ้ไม่ได้เล่นเลยว่ะไอ้เหี้ย
ผมเอาเบสเตียไปหา
มีหมอป่ะนะ
ไม่มีหมอเลยเหรอ
รีของก่อนได้ป่าวะ
ก็จ่ายบอกเหมือนเหมือนรถเหมือนรถบรรทุกชนชนมอไซค์
เซตเซตของทันเซตของทันอีกร้านนึงเหลือสองนาทีกดได้
เหี้ยขายชิ้นส่วนนั้นเท่าไหร่เท่าไหร่นะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูอย่างลื้อเลยว่ะตรงกงอ่ะ
ไอ้ไว้ไว้พี่พี่จับอยู่พี่จับอยู่
เฮียขายอันเท่าไหร่เฮีย
ขายไปแล้วให้แกงไปแล้ว
จับไอ้ไว้กูตีไปห้าหก
เฮียขายอันเท่าไหร่อ่ะที่ขายไป
ยังไม่ได้ครับทีมเลยว่ะคอปเตอร์มีปะ
จริง ๆ มันก็ไม่ใช่ อาร์ เอ็ม หรอกเหนียวมันเอาแลกชิปมา ชิปมันราคาหกหมื่นอ่ะ
ช่วยกูด้วยฮัลโหลเพื่อน
ฮะ
ระเบิด
เป็นไร
ระเบิดมันถือระเบิดอยู่ได้เห็นปะ
ลงลงไปคุยกับผมหน่อยดิคนนึงขอคุยด้วยหน่อยคนนึง
ตายเราตาย
ลงมาคุยด้วยหน่อย
กูรอมันตาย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 
เลยเลยเลย
เลยอย่าเลยเลยอย่าวะมันจะขึ้นรถมันจะขึ้นรถมันจะขึ้นรถ
เฮ้ยเอาเฮ้ย
มันรั่ว
ไอ้เหี้ยนายเป็นอะไรอ่ะ
ครับไอ้ดอก
โอ้คนสิบสองคนเอาอะไรไปเล่นนะ
ไปเล่นร้านสิบดีกว่ารีบไปรีของดิ
ผมไปพูดกับบางคนว่าแปลว่าพี่พร้อมเล่นระเบิดลงหัวผมเลย
ใช่เหรอ
เออ
ฮัลโหลไอ้คอปเตอร์ไปไหนวะ
เล่นลิโบสกินขายไหม
คอปเตอร์มือเหรอ
มีมี
ไม่รู้พูดไปเรื่อยนะพูดไปเรื่อย
มี ขายเท่าไหร่อะครับ
ไม่หรอกไม่ไม่มีทีมงัดร้านเพื่อน
ไม่จะขายเท่าไหร่
พี่พี่ฟังนะพี่พี่มีผมก็เหมือนมีกองทัพ
เฮียเฮียเฮียมีทีมงัดร้านไหมเฮีย
ร้อยแปดเก้าเฮีย
เฮียงัดให้ผมหน่อยได้ไหม
เอาเอาร้อยยี่สิบครับ
โอเค เจอร้านหน้า
ไม่ใช่กี่อันอ่ะ
เฮียเฮียผมฝากงัดหน่อยได้ไหมครับ
มอใส่รหัส
ผมผมงัดผมงัดแล้วนะครับ
อ้าวคอปเตอร์งัดอยู่เหรอ
ของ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 
ครับ
เหี้ยเลิกกล้องไม่จับอ่ะเมื่อกี้รู้จริงนะ
รู้ว่าเพื่อน
เลิก
มาว่ะ
พี่เลิกจำผมไหมครับพี่เลิกจำผม
ไอ้เหี้ยไว้ตีไปสองสามตัวบอกกล้องจับเหี้ย
เอ้าบอกเอ้าผมทำผมตีหมดอ่ะผมไม่พูดเยอะ
ไอ้เหี้ยบอลมันอยากลองของเหรอวะไอ้เล่น
พี่บอลคิดอะไรอยู่อ่ะพี่บ๊อบผมสาระเลยนะ
อยากตีแหละมั้ง
มันกำลังฆ่าตัวตายนะกูบอกให้มันยิ่งมันทำอะไร
อยากระเบิดไงอยาก
เออไอ้เหี้ย จากที่แก๊งมันแบบกำลังดีๆกับเรา
ไอ้เบิร์นไอ้เบิร์นแปะแปะระเบิด
เออไอ้เหี้ยเบิร์นแปะ ซี โฟ รอบตัว
แปดห้าแปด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 
พี่บาวเลขอะไรครับ
เลขหนึ่งสาม
ไอ้นี่อยากลองของไอ้สัสจัดให้มันหน่อย
ใช่ครับใช่
จากที่แก๊งมันกำลังจะแบบเออได้เติบโตไอ้เหี้ยเพราะเราคุ้มกะลาไอ้เหี้ย
ของไปเก็บเลเวล
แม่งเหมือนแม่งแบบ เหมือนแม่งแบบอยู่ดีก็อยากออกจากสายสิญจน์อะออกอยากออกจากสายสิญจน์ lk อ่ะ บอกแล้วมึงซวยแล้วไอ้เหี้ย